บทนี้เตือนใจไว้ ทำสิ่งใดต้องระวัง อุบัติเหตุความพลาดพลั้งอาจเกิดได้ทุกนาที สังเกตสิ่งรอบตัวดูให้ทั่วภัยอาจมี ปัญหาแก้ทันทีรอบคอบดีไม่ประมาท ไม้ดอกในเมืองไทยมีทั่วไปดารดาษ ดอกไม้ประจำชาติราชพฤกษ์ควรรู้ไว้ ภาษาพูดและเขียน นั้นนักเรียนต้องแยกได้ เจรจาไม่อายใคร เพราะพูดได้เหมาะสมดี ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูหมิวในรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ 10 ปลอดภัยไว้ก่อน ในหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นป .5 นะคะ หน้าที่ 159 นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะพูดถึงอะไร จะเกี่ยวข้องกับอะไร เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ถึงแม้จะเป็นเช้าวันหยุด แต่ตู่ก็ตื่นเช้ามืดตามปกติ เพื่อไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน คนที่มาวิ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ วัยเด็กอย่างตู่มีน้อย เด็กๆส่วนใหญ่มักจะห่วงนอน ชอบนอนตื่นสายในวันหยุด ทั้งๆที่การลุกขึ้นมาออกกำลังกายนั้น ทำให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และโตเร็ว เมื่อกลับเข้าบ้าน ตู่รีบไปอาบน้ำ ร่างกายจะได้สะอาดและสดชื่น ตู่เพิ่งถูสบู่เสร็จ ยังไม่ทันล้างน้ำ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น กริ๊งกริ๊ง ยังไม่มีคนรับสาย กริ๊งกริ๊ง ทำไมไม่มีคนรับ คนในบ้านหายไปไหนกันหมด ตู่คิดจะปล่อยให้เสียงโทรศัพท์หยุดไปเอง แต่ฉุกคิดขึ้นมาได้ ถ้าเผื่อพ่อกับแม่ที่ไปทำธุระต่างจังหวัด โทรศัพท์กลับมา แล้วไม่มีคนรับสาย พ่อกับแม่ต้องเป็นห่วงแน่นอน ตู่รีบคว้าผ้าเช็ดตัวมานุ่ง ก่อนจะวิ่งออกจากห้องน้ำ คุณพระช่วย พอตู่ก้าวเหยียบพื้น เท้าที่ยังไม่ได้ล้างฟองสบู่ออก ทำให้ตู่ลื่นหงายท้องทันที ประมาทจริงๆนะตู่ แต่ประสบการณ์ที่ฝึกหัดการป้องกันตัวมาก่อน ตู่รีบเก็บหัวโดยงอศอกทั้งสองข้างเข้าหนีบหัว แล้วประสานมือไว้ท้ายทอย วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้หัวกระแทกพื้นโดยตรง ตู่มีสติดีและคิดได้ถูกต้อง เพราะถ้าหัวตู่ฟาดลงกับพื้นเต็มที่ โดยไม่มีมือรองรับไว้ สมองคงถูกกระทบกระเทือนแน่ ร่างกายส่วนอื่นบาดเจ็บ ก็อาจรักษาให้กลับคืนเป็นปกติได้ แต่ถ้าสมองได้รับบาดเจ็บ โอกาสที่จะเป็นปกติเหมือนเดิมคงต้องใช้เวลา หรือไม่ก็กลายเป็นคนพิการไปตลอด โชคดีที่แขนไม่หัก แต่เจ็บเพราะแรงกระแทก อีกไม่กี่วันคงหาย เสียงโทรศัพท์เงียบไปแล้ว ตู่ค่อยๆลุกขึ้นอย่างระมัดระวังไปอาบน้ำต่อจนเสร็จ พี่ตู่ พี่ตู่ เสียงตาวน้องสาวคนเดียวเคาะประตูห้องเรียก แม่โทรมา อยากพูดด้วย จริงดังคาด แต่ตู่ไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง เพราะกลัวแม่ตกใจ แม่โทรศัพท์มาหาเพราะคิดถึงและเป็นห่วงลูกเท่านั้น แม่ย้ำว่าจะกลับตามกำหนดเดิมคือวันนี้ตอนบ่าย พ่อกับแม่ไม่อยู่ ตู่กับตาวอยู่กับน้าพยอมซึ่งเป็นแม่บ้าน น้าพยอมอยู่กับแม่มาก่อนตู่เกิด เด็กทั้งสองคนรักน้าพยอมมาก แม้ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ น้าดอกพยอมอยู่ไหนคะ ตาวชอบเปลี่ยนชื่อน้าพยอมเป็นบางครั้ง เพราะตาวชอบดอกพยอม ซึ่งเป็นดอกไม้ไทยสีขาว มีกลิ่นหอมเย็น ถูกใจตาวมาก ที่สำคัญคือน้าพยอมเป็นคนหามาปลูกไว้ในบ้านด้วย น้ากำลังล้างแก้วอยู่ เสียงน้าพยอมร้องบอกมาจากในครัว เช้านี้จะกินอะไรกันดี ตาววิ่งนำหน้าตู่เข้ามาในครัว ไม่ทันดูว่าน้าพยอมกำลังทำอะไรอยู่ ตาวกระโดดกอดเอวทันที น้าพยอมเสียหลัก แก้วหลุดจากมือหล่นแตกในอ่าง ตาวหน้าเสียยกมือไหว้ ขอโทษค่ะน้าพยอม ตาวไม่ได้ตั้งใจ น้าพยอมยิ้มให้กำลังใจหลาน นี่ดีนะที่แตกในอ่าง เลยเก็บง่าย ตาวไปหยิบกระดาษหนังสือพิมพ์มาให้น้าหน่อย จะห่อแก้วพวกนี้ทิ้ง ทำไมต้องห่อด้วย ตู่ตั้งคำถาม ก็ทิ้งลงถังขยะไปเลยสิครับ ไม่ได้ ไม่ได้ น้าพยอมพูดเสียงแหลม ถ้าเราทิ้งแบบมักง่ายอย่างนั้น คนที่เขาทำหน้าที่กำจัดขยะ อาจเหยียบเข้า แก้วบาดเท้า ทำให้เขาเดือดร้อนไปทำงานไม่ได้ สงสารเขา ว่าแล้วน้าพยอมก็ทุบแก้วให้แตกลงอีก ไม่ให้มีคมแหลมตั้งขึ้น แล้วเอากระดาษมาห่อหลายๆชั้นให้หนาๆ ก่อนจะทิ้งถังขยะ ตกลงจะกินอะไรเช้านี้ น้าพยอมถามขณะล้างมือ ข้าวผัดดีกว่านะ ตู่พยักพเยิดกับน้อง ซึ่งต๋าวก็พยักหน้ารับ น้าพยอมสะบัดมือที่เปียกน้ำ แล้วเดินไปเปิดตู้เย็น พอเอามือจับตู้เย็นเท่านั้น น้าพยอมร้องกรี๊ด ตัวแข็ง พยายามกระชากมือออก แต่ตู้เย็นดูดมือน้าพยอมไว้แน่น ต๋าวถลันจะเข้าไปช่วยดึงน้าพยอม ตู่ตกใจตะโกนเสียงดังลั่น อย่าจับ อย่าจับ ไฟช็อต ตู่กระโจนไปตัดไฟที่สะพานไฟอย่างรวดเร็ว น้าพยอมมือหลุดจากตู้เย็นร่วงลงมากองกับพื้น เหมือนดอกพยอมที่ร่วงลงใต้ต้น สองคนพี่น้องเข้ามาช่วยประคอง อันที่จริงที่บ้านของตู่มีเครื่องตัดไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าไฟฟ้ามีการลัดวงจรเมื่อไหร่ เครื่องนี้จะตัดไฟทั้งบ้านทันที แต่เผอิญเครื่องตัดไฟเสีย พ่อต้องไปธุระต่างจังหวัด จึงยังไม่มีเวลาแก้ไข แต่พ่อก็บอกให้ทุกคนในบ้านรับรู้เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะได้แก้ปัญหาได้ทัน น้าพยอมมีอาการชาที่แขนเพราะถูกไฟดูด ตู่ตัดสินใจพาน้าพยอมไปหาหมอ ต๋าว พาน้าพยอมไปนั่งรอที่หน้าบ้านก่อน พี่ปิดบ้านแล้วจะออกไปเรียกแท็กซี่ ตู่รอบคอบมาก ดึงปลั๊กตู้เย็นออก ปิดประตู หน้าต่าง ใส่กุญแจบ้านเรียบร้อย ก่อนจะออกไปเรียกรถแท็กซี่ พาน้าพยอมไปคลินิกที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด คุณหมอดูอาการของน้าพยอมแล้ว บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก วันนี้ให้นอนพัก ไม่ต้องทำอะไร นวดแขนด้วยยาที่สั่งให้ พรุ่งนี้อาการคงดีขึ้น แล้วคุณหมอหันมาพูดกับตู่ หนูเก่งมาก คุณหมอชม ตัวแค่นี้แก้ปัญหาอย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนก พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลาย มีทั้งคุณและโทษ อย่าประมาทเป็นอันขาด พัดลมที่มีเสียงดังผิดปกติ มีกลิ่นไหม้ หรือหยุดหมุนแต่มีเสียงคาง ให้รีบดึงปลั๊กออกทันที เวลาดึงปลั๊กอย่าดึงที่สาย ต้องดึงที่ตัวปลั๊ก แล้วสังเกตดูว่าปลั๊กแตก สายไฟขาดหรือเปล่า ถ้าเจออย่างนี้ต้องรีบเปลี่ยนทันที แล้วอย่าใช้มือเปียกน้ำจับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอันขาด อย่างที่น้าพยอมทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องเสียแล้วจะมีไฟรั่วออกมาเมื่อไหร่ เมื่อน้าพยอมป่วยอย่างนี้ จะเดินไปตลาดไปซื้ออาหารมาให้พอรับประทานกันทั้งวัน แล้วจะกลับมารับน้าพยอมกลับบ้าน จากร้านหมอไปตลาดค่อนข้างไกล แต่ตู่รู้จักทางลัด ถ้าเดินเข้าซอยนี้ก็จะย่นระยะทางไปตลาดได้ พอจะเดินเข้าซอย ตู่กระตุกมือเต๋าให้หยุด แล้วชี้ให้น้องดูรถตู้ที่จอดอยู่กลางซอยสองคัน ทำไมล่ะพี่ตู่ เต๋าสงสัย ซอยนี้เปลี่ยวนะ มีแต่รั้วบ้าน ไม่มีร้านค้าเลย ถ้าเราเดินผ่านไป แล้วคนในรถเปิดประตูลงมาลากขึ้นรถ ก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมาช่วยได้ เอาเราไปขายที่ไหนก็ไม่รู้ เดินถนนใหญ่ดีกว่า ไกลหน่อย แต่ปลอดภัย เต๋าพยักหน้าเห็นด้วย สายแล้ว ผู้คนจอแจขวักไขว่ รถเริ่มเต็มถนน ตู่จูงน้องข้ามอย่างระมัดระวัง มองขวามองซ้ายก่อนข้าม เมื่อมาถึงอีกฝั่งถนน ตู่พาน้องขึ้นขอบถนนโดยหลีกเลี่ยงการเดินตัดหน้ารถหรือผ่านหลังรถคันที่กำลังติดเครื่องอยู่ เพราะคนเดินจะไม่รู้เลยว่าคนขับจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าเดินผ่านในระยะกระชั้นชิดอาจถูกรถชนได้ การเดินในที่สาธารณะตามหลักการแล้ว เราต้องเดินชิดขวา เพื่อจะได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เกะกะขวางทางซึ่งกันและกัน ต้องหมั่นกวาดสายตาดูให้รอบตัว ไม่ใช่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเดิน มิฉะนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุโดยไม่ตั้งใจ เต๋ายังเป็นเด็กจึงขาดความระมัดระวังตัวอีกมาก มีอยู่ช่วงหนึ่ง ตู่หยุดทักทายเพื่อนที่เดินผ่านมา เต๋าเดินล่วงหน้าไปก่อน พอตู่หันกลับมาอีกที เต๋ากำลังจะเดินตัดหน้าคนแบกกระสอบข้าวสาร ในระยะกระชั้นชิด ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครดูใคร ถ้าชนกันจะเกิดอะไรขึ้น ตู่ตะโกนเรียกชื่อน้อง เสียงดังลั่น จังหวะที่เต๋าหยุด กระสอบข้าวใบนั้นก็เฉียดตัวเต๋าไปอย่างหวุดหวิด เต๋าตาโตด้วยความตกใจ เกือบเป็นกล้วยทับไปแล้ว เต๋าหัวเราะเสียงสั่นๆ เหมือนปลอบใจตัวเอง ตู่พาน้องไปซื้อโจ๊กเจ้าอร่อย แล้วสองคนพี่น้องก็เวียนเข้าร้านนั้น ออกร้านนี้ เพื่อซื้ออาหารและขนมให้ตนเองกับน้าพยอมได้รับประทานเพียงพอทั้งวัน สองคนพี่น้องหอบของพะรุงพะรังขึ้นรถรับจ้างมาแวะรับน้าพยอมที่คลินิกก่อนเข้าบ้าน ทั้งตู่และเต๋าช่วยกันจัดอาหารและยา ดูแลน้าพยอมอย่างดี เหมือนกับที่น้าพยอมเคยดูแลพวกตนมา ตู่ยกสะพานไฟขึ้น เพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นทำงาน ตู้เย็นไม่มีอันตรายแล้วเพราะถอดปลั๊กออก สามารถเปิดหยิบของในตู้เย็นได้ แต่การแก้ปัญหานั้นคงต้องรอพ่อกับแม่ที่จะกลับมาบ่ายนี้ ถึงแม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลายอย่างภายในวันเดียว แต่ตู่ไม่นึกว่านั่นเป็นเหตุร้ายที่น่ากลัว แต่กลับรู้สึกตัวพองอย่างไรไม่รู้ ภูมิใจที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ดูแลสมาชิกในครอบครัวแทนพ่อและแม่ได้ เหมือนกับตู่ก้าวกระโดดจากเด็กชั้นป. 5 ไปเป็นเด็กหนุ่มชั้นม. 5 เลย อะไรไม่สำคัญเท่ากับที่ต๋าววิ่งเข้ามากอดแล้วพูดว่า เวลาต๋าวอยู่กับพี่ตู่ ต๋าวรู้สึกปลอดภัยจังเลยค่ะ ถ้าทุกคนดำรงชีวิตด้วยความมีสติ รู้จักสังเกตสิ่งรอบตัว ใส่ใจวิธีการป้องกันตัว ไม่ประมาท มีความรอบคอบ อย่าพูดแต่คำว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดหรือไปที่ไหน ก็จะมีแต่ความปลอดภัย ทีนี้เรามาดูอ่านเสริมเรื่องไม้ดอกในเมืองไทยกันบ้างนะคะ ไม้ดอกในเมืองไทยมีมากมายหลายพันธุ์ ทั้งที่มีถิ่นกำเนิดในเมืองไทย หรือมาจากถิ่นอื่น แต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น เป็นไม้เถา ไม้พุ่ม ไม้น้ำ และไม้ต้น ไม้ดอกชนิดเป็นเถา เช่น การเวก กระดังงา พวงชมพู พวงแสด สายหยุด อัญชัน ไม้ดอกชนิดพุ่ม เช่น พุด ชบา แก้ว เข็ม กุหลาบ มะลิ ผกากรอง ไม้ดอกชนิดเป็นไม้น้ำ เช่น บัว กระจับ ผักตบชวา ไม้ดอกชนิดเป็นไม้ต้น เช่น ชมพูพันทิพย์ สุพรรณิกา สารภี จำปา จำปี พะยอม โมก ปีบ ต้นไม้ประจำชาติไทยคือ ราชพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ปลูกกันทั่วไป มีดอกสีเหลืองสดหรือเหลืองแกมเขียว ออกดอกเป็นช่อและห้อยลง ออกดอกระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม มีชื่อเรียกอย่างอื่นว่าคูนหรือลมแล้งก็เรียก มีดอกไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป คือ กล้วยไม้ มีดอกสวยงามหลากหลายสี บางชนิดเกาะอยู่ตามต้นไม้และหิน บางชนิดอยู่บนพื้นดิน คนนิยมนำมาปลูกในกระถาง มีการนำมาผสมพันธุ์ใหม่ เพื่อให้ได้หลากหลายพันธุ์ และสีสันแปลกใหม่สวยงาม จนทำให้กล้วยไม้ของไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องนี้นะคะให้ข้อคิดและสอนอะไรนักเรียนคะ สอนเกี่ยวกับอะไรคะ ความปลอดภัยใกล้ตัวใช่ไหมคะ หากเรารอบคอบไม่ประมาท มีสติใส่ใจในทุกสิ่งรอบกาย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ หรือเราจะทำสิ่งใดเนี่ย ก็จะ เกิดอันตรายต่อตัวเราเนี่ยน้อยมากนะคะ เพราะว่า เรามีสติใช่ไหมคะ ทีนี้การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมา จากนั้นเปิดไปในหน้าที่ 81 นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดที่ 10 ข้อที่ 1 อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม ทำในข้อที่ 1-5 นะคะ ตามตัวอย่างที่ครูขึ้นให้นี้เลย ข้อที่ 1 นะคะ ถ้านักเรียนประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานชนกับเพื่อน นักเรียนจะมีวิธีป้องกันตนเองไม่ให้สมองถูกกระทบกระเทือนได้อย่างไร บอกเหตุผลที่เลือกวิธีนี้ อันนี้คือข้อ 1 ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนคิดหาวิธีการทิ้งขยะที่เป็นของมีคม โดยไม่ทำอันตรายต่อผู้อื่น เพิ่มเติมจากเรื่องที่อ่าน นอกจากการนำกระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำวิธีใดได้อีกคะที่ไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น นักเรียนลองคิดมานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในบ้าน นักเรียนจะ มีการรักษาความปลอดภัยอย่างไร เพราะอะไรจึงเลือกวิธีนี้ ข้อที่ 4 การเดินในที่สวนสาธารณะให้ปลอดภัยควรทำอย่างไร นักเรียนจะมีวิธีการเดินยังไงให้ปลอดภัย ลองเขียนมานะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนคิดว่าหลักสำคัญในการแก้ปัญหาของตู่ที่สามารถดูแลสมาชิกในครอบครัวให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ คืออะไร นักเรียนคิดว่าอะไรคือหลักสำคัญในการแก้ปัญหาของตู่ ค่ะ การบ้านของเราก็มี 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำให้ครบ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ